สวัสดีจ้า สาวอุดรพารวย สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวอุดรพารวยก็สิมีตัวเลขแนวทาง มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะจ้ะ เป็นความฝันเนาะจ้ะ เป็นความฝันเนาะ เป็นความฝันของน้องอยู่ข้างๆนี่ล่ะจ้ะ ของน้องเพิ่นอยู่ข้างๆนี่ล่ะเนาะ เพิ่นบ่ออกกล้อง เพิ่นบ่ออกช่องให้เนาะ เพิ่นอยากอายเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขแนวทางมาเด้อจ้ะ เพิ่นให้แต่ตัวเลขแนวทางมาเนาะจ้ะ เจ้าของมันก็อยู่ข้างๆนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ บ่ออกกล้องเนาะจ้ะ เพิ่นเอาตัวเลขมาให้แต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าผีนามาบอกเพิ่นว่าซั้น ว่าผีนามาบอกเพิ่น ก็บ่เชิงว่ามาบอกเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปนาเนาะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปนา แล้วเพิ่นได้ เพิ่นได้ยินเขาเจ้าโสกันเนาะ เพิ่นได้ยินเขาเจ้าโสกัน เพิ่นได้ยินซุมผู้เฒ่าซุมคนหลายคนเดะเพิ่นว่า คนหลายคนอยู่นาน่ะเพิ่นว่าเนาะ อั่น ก็สิเป็นคือจั่งเจ้าไร่เจ้านาเจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะ มีเบิดเดะ มีผู้เฒ่าผู้หนุ่มมีเด็กน้อยมีเบิด คือจั่งมันเป็นบ้านบ้านหนึ่งนี่เพิ่นว่านะ เพิ่นสอนความฝันให้ฟังเด้อจ้ะ คือจั่งมันเป็นบ้านบ้านหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นกายไปเนาะ เด็กน้อยก็เล่นแตกยาวยาวอยู่เพิ่นว่า ผู้เฒ่าก็นั่งสานอันนั้นอันนี้เว้ากันหัวเต๋อหัวเติ่นอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าเขาเจ้าผัด ผัดเป็นคือจั่งเขาเจ้าบ่เหลียวเห็นเพิ่นเดะเพิ่นว่า คือจั่งเขาเจ้าบ่เหลียวเห็นเพิ่นเดะ แต่ว่าน่ะเพิ่นน่ะเหลียวเห็นเขาเจ้าเพิ่นว่าเนาะ ย่าง ย่างไปเพิ่นเขาเจ้าก็เว้ากันโสกันแตกยาวยาวอยู่เพิ่นว่า เด็กน้อยก็เล่นพอเด็กน้อยเนาะ เพิ่นว่าเด็กน้อยก็หลายเดะเพิ่นว่าแล่นเล่นแตกยาวยาว ผู้ใหญ่ก็ ผู้ใหญ่ก็ประมาณจักสี่ห้าคนนี่ล่ะเพิ่นว่ามานั่ง นั่งคือจั่งบ้านเรานั่งอยู่นำตะลุ่มตะล่างเฮ็ด อั่น อิหยังเป็นหมู่กันนี่ล่ะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเพิ่นมานั่ง มานั่งสานแหมเพิ่นว่า มานั่งสานอันนั้นอันนี้เว้านำกันหัวเต๋อหัวเติ่นอยู่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นกายไปเพิ่นก็ยืนเบิ่งเดะ แต่ว่าแปลกเพิ่นว่าคือจั่ง คือจั่งเขาเจ้าเหลียวบ่เห็นเพิ่นนี่ล่ะ คือจั่ง คือจั่งเขาเจ้าเหลียวบ่เห็นเพิ่นนี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่า อั่น เพิ่นย่างไป อั่น ย่างไปใกล้ใกล้เขาเจ้าก็คือจั่งบ่เห็นเพิ่นยืนอยู่นี่เพิ่นว่า เขาเจ้าก็เว้ากันไปตามปกติเดะ เว้ากันไปตามปกติ เพิ่นก็เลยถาม ก็เลยมีผู้หนึ่งถามขึ้นเนาะ มีผู้หญิงผู้หนึ่งเฒ่าเฒ่าแล้วก็เลย ก็เลยถามกันว่า งวดนี้นั่นเลขนั่นน่ะ งวดนั้น งวด อั่น งวดนี้เลขนั่นยาย เพิ่นเว้ากันเนาะ เพิ่นฮ้องกันยายเนาะ งวดนี้เลขนั่นยายว่าซั้นว่า มันสิออกเลขล่างนั่นสามหกเพิ่นว่า เลขล่างนั่นสามหกเพิ่นว่า แล้วบัดนี้ อั่น เลขล่างนั่นสามหกเพิ่นเว้าเนาะ บัดนี้ยายหนึ่งเลยถามขึ้นมาเพิ่นว่า ข้างกันน่ะเพิ่นก็เลยว่า เอ้า อีกตัวหนึ่งเด้ซั้นว่าซั้นว่า อีกตัวหนึ่งเด้ซั้นเลขสามตัวนั่นแหม เลขสามตัวนั่นเจ้ารู้จักบ่มันสิออกตัวใดว่าซั้นเพิ่นว่า คันเจ้าว่าเลขล่างมันสิออกสามหกนั่น อีกตัวหนึ่งนั่น เลขสามตัวน่ะมันสิออกตัวใด เพิ่นเว้ากันนะ เพิ่นยืนฟังเพิ่นได้ยินเขาเจ้าโสกัน ว่าซั้น บัดนี้แม่ใหญ่อันนั้นบ่ทันได้เว้าขึ้นมา เพิ่นอ้าปากพวมสิเว้าเนาะ เพิ่นมีเด็กน้อยผู้หนึ่งร้องขึ้นมาก่อนเพิ่นว่า ในความฝันเดะนี่จ้ะ ในความฝันเด้อ เพิ่นมีเด็กน้อย คัน เพิ่นมีเด็กน้อยผู้หนึ่งร้องขึ้นมาเพิ่นว่า อั่น สามตัวก็หนึ่ง เอ้ย สามตัวก็ศูนย์หนึ่งเก้านั่นเด้ว่าซั้นว่า สามตัวนั่นศูนย์หนึ่งเก้าว่าซั้น มันสิออกตัวนี้แท้แท้เพิ่นว่า มันสิออกตัวนี้แท้แท้ว่าซั้น ซุเจ้าท่าเบิ่งบ่เชื่อว่าซั้นว่า เสียงเด็กน้อยเด้อจ้ะ เสียงเด็กน้อยเนาะ ที่แรก อั่น เขาเจ้าก็ถามผู้เฒ่านำกันนั่นล่ะ แต่ว่า ผู้เฒ่าบ่ทันเว้าเด้อจ้ะ เด็กน้อยเว้าขึ้นมาก่อน ว่าเลขมันสิออกศูนย์หนึ่งเก้าว่าซั้น เลขมันสิออกศูนย์หนึ่งเก้าว่าซั้น บ่เชื่อซุเจ้าท่าเบิ่ง มันสิออกศูนย์หนึ่งเก้าว่าซั้นว่า เพิ่นว่า คล้ายคล้ายกับว่าเขาเจ้าตั้งเว้าให้เพิ่นได้ยินเดะจ้ะเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นไปเพิ่นได้ยินเขาเจ้าโสกันเนาะ เพิ่นได้ยินเขาเจ้าโสกันว่า เลขมันสิออกสองตัวสามตัวนี่แหละว่าซั้น เพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นก็ไปยืนฟังเขาเจ้าเว้าอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดคือจั่งเหลียวบ่เห็นเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นว่า เหลียวบัดนี้ เพิ่นก็เลยเหลียวไปทางข้างเนาะจ้ะ เหลียวไปทางข้างนำไร่นำนาน่ะ มันก็คือจั่งไร่คือจั่งนาเพิ่นเลยเพิ่นว่า คือจั่งไร่จั่งนาเพิ่นแล้วก็มี อั่น เถียงนากระต๊อบกระแต๊บน้อยน้อยเดะเพิ่นว่า อั่น ในความฝันเพิ่นนั่นนะเป็นเรือนน้อยเรือนกระต๊อบกระแต๊บมุงหญ้ามุงแอ้มฝาแคบตองแหมเพิ่นว่า เป็นเรือนคือจั่งแต่เก่าเก่านี่เพิ่นว่าเนาะ ใน ในความฝันเดะจ้ะเพิ่นเห็นนั่นน่ะ เพิ่นว่า แต่ว่าบัดเหลียวไปบัดเห็นคือจั่งอยู่นาเจ้าของอยู่เดะเพิ่นว่ามีหนองสา มี มีหนองสา มีวัว มีควายเป็นของเจ้าของ คือจั่งของเจ้าของซุมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า ในความฝันเพิ่นน่ะ แต่ว่าผิดแต่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อยซุมนี้ อั่น ใน อั่น ในบ้านในชีวิตจริงเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่า แต่ว่าแปลก แต่ว่าที่เพิ่นฝันนั่นก็เป็นไร่เป็นนาเพิ่นเดะจ้ะ เป็นไร่เป็นนาเพิ่นเบิด เพิ่นเหลียวไปไสก็คือไร่คือนาเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเหลียวไปเหลียวมาเพิ่นก็ว่ามันเป็นนาเจ้าของเนาะจ้ะ ในความฝันเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยได้ยินเสียงผู้เฒ่าผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาอีกเดะจ้ะ ได้ยินเสียงผู้หญิงผู้เฒ่าเฒ่าผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาอีกเพิ่นว่า มันบ่แม่น เลขมันบ่ออกศูนย์หนึ่งเก้าเด้อเพิ่นว่า มันสิออกหนึ่งเก้าศูนย์ว่าซั้น ผู้หญิงเฒ่าเฒ่าอีกผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาเดะนั่นจ้ะ มันสิออกหนึ่งเก้าศูนย์ว่าซั้นว่า เพิ่นเว้ากันเนาะ บัดนี้เด็กน้อยน่ะว่าบ่แม่นมันสิออกศูนย์หนึ่งเก้าว่าซั้นว่า เพิ่นเถียงกัน อั่นเด็กน้อยกับผู้เฒ่านั่นนะ บ่เชื่อท่าเบิ่งบ่เชื่อท่าเบิ่งว่าซั้นเว้าส่ำนี้เด็กน้อยมันก็ไปเนาะจ้ะ แต่ว่าผู้เฒ่าน่ะว่าบ่แม่น มันสิออก อั่น มันสิออกหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นว่าเนาะ ผู้เฒ่าว่าเนาะ เด็กน้อยก็ย่างไปเล่นเซยเนาะจ้ะ ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเถียงกันเนาะจ้ะ เด็กน้อยน่ะว่ามันสิออกศูนย์หนึ่งเก้า แต่ว่า อั่น ผู้หญิงเฒ่าเฒ่าน่ะเพิ่นว่าบ่แม่น มันสิออกหนึ่งเก้าศูนย์ว่าซั้นว่า เพิ่นได้ยินเขาเจ้าเว้ากันจั่งซั้นเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่าเด็กน้อยนั่นเว้าแล้วมันก็ไปเลยเดะจ้ะ มันก็ไปหาเล่นเลยว่าซั้นบ่ได้สนใจ อั่น ซุมผู้เฒ่าที่เพิ่นพากันนั่งเฮ็ดสานอิหยังเล่นอยู่ตะล่าง อั่น เรือนเพิ่นเดะจ้ะ บัดนี้เพิ่นมาสังเกตเนาะ เพิ่นมาสังเกตเพิ่นว่า เหลียวเบิ่งผู้เฒ่า เหลียวเบิ่งผู้เฒ่าหลายหลายคนที่นั่งอยู่สี่ห้าคนน่ะเพิ่นว่าน่ะเนาะ ผู้ชายบ่นุ่งเสื้อเดะเพิ่นว่า ผู้ชายบ่นุ่ง บ่นุ่งเสื้อใส่แต่ผ้ากะเตี่ยวเพิ่นว่าเนาะ ผู้หญิงก็ใส่ อั่น เสื้อผ้าสีเขาเจ้าร้องสีอิหยังล่ะ สีดำดำสีหม่นหม่นน่ะแหมจ้ะ ซิ่นก็ดำคือกันเดะ ดำดำหม่นหม่นคือผ้าเราต่ำเอานั่นนะ คือผ้านิลย้อมผ้าอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ อั่น เพิ่นว่าเพิ่นมาสังเกตผู้เฒ่าหั้นนะว่าซั้น เด็กน้อยก็แล่นเล่นเสื้อบ่นุ่งดอกเพิ่นว่า เด็กน้อยก็แล่นเล่นเสื้อบ่นุ่งเพิ่นว่า แล่นเล่นนำ อั่น เลาะข้าง อั่น ผู้เฒ่าเพิ่น อั่น มานั่งเฮ็ด มานั่งจัก มานั่งสานน่ะแหมจ้ะ เด็กน้อยก็มาแล่นเล่นเพิ่นว่าแล่นเล่นอยู่เลาะนั้นล่ะเว้าเรื่องเลขแล้วก็เซย คือจั่งบ่เหลียวเห็นเพิ่นเลยเพิ่นว่า คือจั่ง คือจั่งบ่เหลียวเห็นเพิ่นเลยเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นฝันน่ะ ซุมผู้เฒ่าซุมน่ะเว้าแล้วก็บ่เว้าอีกเดะจ้ะก็เว้าเท่านั้นล่ะก็พากันนั่งเฮ็ดอิหยังเว้ากันหัวเต๋อหัวเตินเซยเลยซุมผู้เฒ่าเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายว่าซั้นเด็กน้อยก็ไปพอเด็กน้อยก็บ่ก็บ่ได้เว้าเลขอีกเดะก็เว้าเท่านั้นเดะจ้ะก็เว้าเท่าอั่นเพิ่นได้ยินนั่นล่ะแต่ว่าแปลกแต่ว่าเขาเจ้าบ่เหลียวเห็นเพิ่นว่าซั้นเขาเจ้าบ่เหลียวเห็นเพิ่นเฮ็ดคือจั่งบ่บ่มีเพิ่นอยู่นั่นนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ย่างไปยืนอยู่ข้างข้างหั้นเดะย่างไปยืนอยู่ข้างข้างเบิ่งเขาเจ้าสานหยังน้อเฮ็ดหยังน้อเพิ่นก็ไปยืนเบิ่งเพิ่นว่าน่ะเนาะในความฝันน่ะฝันก็คือบ่ฝันนี่เดะเพิ่นว่าฝันก็คือบ่ฝันนี่เพิ่นว่าบัดห่ารู้เมื่อขึ้นมาแล้วเมื่อยเบิดเพิ่นว่านะเมื่อยเบิดว่าแม่นเจ้าของไปอีหลีเพิ่นว่าว่าว่าแม่นไปไปเที่ยวไปไร่ไปนาเล่นนำเขาเจ้าอีหลีเพิ่นว่าเนาะว่าแม่นเขาเจ้ามาอยู่ไร่อยู่นาอีหลีพู้นเดะเพิ่นว่ารู้เมียขึ้นมาแล้วนะเพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟังเนาะเพิ่นมาก็เลยมาเว้าให้ฟังก็เลยบอกว่าให้มาออกอั่นช่องให้แหน่บ่บ่บ่ว่าซั้นข้อยเว้าให้เจ้าฟังเจ้าก็อั่นไปลงเอาโลดเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเขาเจ้าเว้านั่นแต่เก่าเพิ่นก็เคยได้ยินเดะแต่ว่าเพิ่นบ่สนใจนะเพิ่นว่าได้ยินเลยเดะบ่แม่นฝันเดะแต่เก่าน่ะเพิ่นว่าแต่ว่าบัดนี้เพิ่นฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าได้ยินเขาโสกันเว้ากันว่าจั่งซั้นล่ะว่าเลขมันสิออกเพิ่นว่าเนาะเพิ่นได้ยินเขาโสกันก็เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเพิ่นเว้าให้สาวอุดรฟังเนาะสาวอุดรมาลงให้เบิ่งเด้อก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะซื้อหลายๆเนาะจ้ะเพิ่นว่าซื้อหลายๆเด้อเพิ่นว่าอั่นเพิ่นว่าข้อยบ่มีเงินซื้อเพิ่นว่าซุเจ้าซื้อหลายๆแหน่เด้อเพิ่นว่าเลขอั่นศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นว่าเลขล่างนั่นสามหกเพิ่นว่าเพราะว่าเขาบอกว่าเลขสองตัวน่ะมันสิออกสามหกเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยคิดว่ามันสิเป็นบนเป็นล่างเนาะเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังเพิ่นว่ามันสิเป็นบนเป็นล่างแท้ๆล่ะเลขนี่เพิ่นว่าเนาะบ่คันฝันจั่งซี้เพิ่นเว้าก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเป็นแค่แนวทางเพิ่นสอนความฝันให้ฟังเนาะเพิ่นก็เทิงฝันตื่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ว่าคือจั่งบ่ได้ฝันนี่ล่ะเพิ่นว่าคือจั่งไปอีหลีนี่คือจั่งไปเห็นเขาเจ้าอีหลีนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะคือจั่งไปเห็นเขาเจ้าเว้ากันอีหลีนี่ล่ะเพิ่นว่าตื่นขึ้นมายังมางัวเงียงัวเงียอยู่นึกว่าแม่นเจ้าของอยู่นาอีหลีเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าในความฝันน่ะเพิ่นว่าเหลียวไปไสก็ว่าแม่นนาเจ้าของหั้นล่ะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่น่ะแต่ว่าแปลกแต่ว่าอยู่นาเขาเจ้าบ่มีซุมผู้เฒ่าซุมนี้เพิ่นว่านั่นบัดฝันน่ะเพิ่นไปเห็นผู้เฒ่าซุมนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นสอนให้ฟังเนาะเป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะสุดท้ายก็มั่นหมานเด้อจ้ะ